สวัสดีครับ ผมเซลล์ต่อนะครับผม วันนี้ผมพามาดูรถ 40 แรงครับมือสองนะครับ สภาพสวยเลยเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ นะครับ พนักงานเขาก็จะเอามาล้างทำความสะอาดให้นะครับ เข้ามาใหม่ ๆ ครับผมคันนี้รถปี 65 นะครับผมดูข้อมูลแล้วปี 65 ครับผม คันนี้จัดโปรดาวอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ จัดโปรดาว 60,000 บาทนะครับ ผมคันนี้ ใช้งานน้อยนะครับ 1,000 กว่าชั่วโมงครับผมปี 65 นะครับ สภาพสวยนะครับ ชุดด้านหน้าก็เหลือเยอะๆเลยครับ ผมประมาณนี้เลยครับ ผมสวยๆครับ ดอกยางก็ยังเหลือเยอะนะครับ ผมสภาพสวยสดใสนะครับ ผม รถมือสองซื้อเงินสดได้เงินผ่อนได้นะครับผมราคาเขาจะพร้อมตรวจเช็คพร้อมใช้งานปรับสภาพทำสีให้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังเบาะนะครับนี่ครับ สวยสดใสเลยครับสะอาดสะอาดแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะครับ ผมเดี๋ยวดูชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะครับ ผม1,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ผมคันนี้ใช้งานน้อยครับ ผมสภาพสวยๆลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองทักสอบถามเซลล์ต่อได้นะครับ ผมวันนี้จัดโปรนะครับ ดาว 60,000 บาทนะครับ ปกติคันนี้จะดาวอยู่ประมาณ100,000นะครับ ผมทำส่วนลดให้นะครับสำหรับวันนี้ครับผม ช่วงด้านหลังนะครับ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยครับ ผม ครับสวยๆแบบนี้เลย สวยสะอาดแบบนี้เลยนะครับ ผมนี่ รถมือสองจะผ่อนสูงสุด6ปีนะครับ ผมผ่อน6ปีครับ ผม ผ่อนรายปีแบบมีงวดย่อยนะครับ ผมจะมีงวดย่อยรายเดือนต่างหากเดือนละ 2,000 บาทนะครับ ผม งวดใหญ่จะอยู่ที่ 79,000 กว่าบาทนะครับ ผม ปีหนึ่งเราต้องหาเงินอยู่ประมาณ100,000นะครับ ต่อปีผ่อนอยู่6ปีก็ตีไปรวมๆก็600,000ประมาณนี้ครับ ผมรวมผ่อน ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองทักสอบถามผมได้นะครับ เบอร์โทร 0610231166 นะครับ ID Line 0903309708 นะครับผม ร้านอยู่ที่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองทักสอบถามได้นี่เลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยครับผม หรือจะดูคันอื่นก็มีนะครับนู่นเต็มลานเลยครับ ผมเข้าใหม่ก็มีครับผม เซลล์ต่อจัดโปรทุกวันนะครับ สนใจก็ทักสอบถามได้ครับผม